พระพุทธรูปทั้งสี่พระองค์แห่ง ไจ้ปุ่นเมืองบาโก สร้างโดยกษัตริย์พม่า ผู้มีศรัทธามั่นคงในพระพุทธศาสนา ซึ่งสร้างไว้ทั้งสี่ทิศ หมายถึงพระพุทธเจ้าทั้งสี่พระองค์ในมหาภัทรกัปนี้ ตั้งแต่พระองค์ต้น จนถึงสมเด็จองค์ปัจจุบัน สร้างด้วยศรัทธาอันมั่นคง ในเมืองบาโกเมืองหลวงเก่าของประเทศพม่า สร้างโดยกษัตริย์พี่น้อง ราชวงศ์ของประเทศพม่า นี่คือศรัทธาอันยิ่งใหญ่ในพระพุทธศาสนา ของชาวพม่า ในสมัยโบราณ กษัตริย์พม่าในสมัยโบราณ สาธุ นิพพานังปรมังสุขัง พุทธบูชามหาเตชวันโต พุทโธอัปปมาโน คุณของพระพุทธเจ้าหาประมาณไม่ได้